พาเพื่อนๆมาเก็บผักอ่อนๆสดๆจ้า ผักปลอดสารพิษนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้าต้นหอมจ้ะอันนี้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักแคลนะจ๊ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ส้มจะเก็บนะจ๊ะ ผักแคลของเราจะงามๆ จะเอาไปใส่งานฉลองครบรอบแต่งงาน 30 ปีของเราจ้ะ ส้มก็จะมาเก็บแล้วก็จะมาเก็บผักแพรวด้วยจ้ะเพื่อนๆ นี่ผักแพรวจะไปใส่ จะเอาไปกินกับลาบเป็ดจ้ะ เก็บผักแพรวแล้วก็เก็บต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ผักชีจ้ะ ผักชีหอม นี่ผักแพรวจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บ ฝนก็ตกจ้ะวันนี้ก็รีบๆเก็บนะจ๊ะ ดูสิ มืดครึ้มมาเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยจ้า ส้มก็เอากรรไกรมาตัดเอาจ้ะ จะตัดเอาหรือจะเด็ดเอาดี เด็ดเอาดีกว่าจ้ะเพื่อนๆ ก็เด็ดเอา ส้มก็ไม่เคยเก็บใบของเขาจ้ะนะจ๊ะ เคยเก็บแต่ดอกจ้ะเก็บเอาใบนี้แหละ คิดว่าเป็นคะน้าหยิกนะจ๊ะเพื่อนๆ อู้กรอบดีจังเลยนะ กรอบดีจังเลยจ้ะเพื่อนๆ ได้น้ำฝน โอ้ยสุดยอด ดูสิจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยหว่านพืชก็ต้องหวังผลนะจ๊ะเพื่อนๆ พอได้ผลแบบนี้แล้วเก็บสุดยอด นี่จ้ะแล้วก็นี่จ้ะหักเลย อุ้ยนี่จ้ะเพื่อนๆอุ้ยเอาถาดมาใส่ คาดว่าคงไม่พอแน่นอนจ้ะ อันนี้แค่เก็บไม่เท่าไหร่นี่จ้ะต้นนี้มีสองต้นนะจ๊ะหลุมนี้มีสองต้นจ้ะจะไปกินทำอะไรกินดีเนาะนี่ เก็บไปอ่อนๆจ้ะต้นนี้มั่งต้นนี้มั่งโอ้ยกรอบดีจังเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ได้ยินเสียงเด็ดไหมจ๊ะอู้โอ้ยรู้สึกดีมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆแต่เก็บผักที่ตัวเองปลูกนะจ๊ะโอ้ยมันก็เยอะแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เอาแค่นี้ก่อน อุ้ยเต็มถาดเลยจ้ะ เต็มถาดเลยนี่ ส่วนนี้ก็เป็นต้นหอมนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็เพิ่งปลูกได้ไม่ถึง3 อาทิตย์จ้ะ ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆ ก็จะถอนเลยจ้ะเพื่อนๆ ถอนเอาไปใส่ลาบเป็ด หอมที่ซื้อมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ แล้วก็ตัดออกแล้วก็เอามาจิ้มจิ้มนะจ๊ะ นี่จ้ะ อ่อนๆจ้ะเพื่อนๆ ใส่ลาบ ใส่ผัดไทยก็ได้จ้ะ หรือกินเป็นผักสดๆก็ได้จ้ะ จ้ะ โอ้ได้เยอะอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นำไปล้างน้ำ ดูสิจ้ะ เยอะอยู่จ้ะ ส่วนนี้ผักชีหอม ส้มก็จะตัดเอานะจ๊ะ จะตัดเอาหรือจะเด็ดเอาดี นี่จ้ะ โอ้เด็ดเอาก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ ตัดเอาดีกว่าจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะงามกำลังดี เดี๋ยวส้มจะตัดเอาแกตัดเอาจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายให้ชมนะจ๊ะ เพราะว่าตัดต้องใช้สองมือจ้ะ เวลาเด็ดแล้วมันได้อย่างเงี้ยจ้ะ ตัดเอาดีกว่า ส่วนนี้ก็ผักกุ้ยช่ายนะจ๊ะเพื่อนๆ มีแค่นี้เลยจ้ะ ก็จะตัดไปใส่ผัดไทยนะจ๊ะ ก็ตัดเอาขนาดนี้ ก็มีไม่เยอะจ้ะ ก็มีไม่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็ <laughs> ตัดแล้วก็จะเก็บเอาจ้ะ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่จ้ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ กำลังงามเลย เดี๋ยวเขาแตกใหม่จ้ะ ใส่ผัดไทยสุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บผักแพรวจ้า ส่วนนี้ก็ผักแพรวนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เด็ดเลยจ้ะ บางคนเขาก็ไม่ทานกันนะจ๊ะผักแพรว เขาบอกว่ามัน กลิ่นแรงนะจ๊ะ บางคนก็ชอบทานจ้ะ ทานกับลาบ งามดีจังเลย กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ หอยทากที่นี่ไม่กินนะจ๊ะ เขา สงสัยเขาจะเหม็นนะจ๊ะ กลิ่น แรง หอยทากที่นี่เลยไม่ชอบจ้ะ ก็เลยไม่ต้องใส่ ยาฆ่าหอยทากเลยนะจ๊ะ ปลูกไว้แล้วก็ ปล่อยไว้เลยจ้ะเขาก็จะ แตกขึ้นมาเองจ้ะหอยทาก หอยทากไม่กินจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บต้นอื่นกันเลยจ้า ต้นนี้ก็ได้ขนาดนี้ นี่ก็มีไม่เยอะจ้ะ แต่ก็เด็ดไป นี่จ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ ได้น้ำฝน ถ้าเขามีชีวิตรอดอยู่ก็คือไม่อย่าให้เขาหนาวมากจ้ะ ตอน หน้าหนาวต้องเก็บเข้าบ้านจ้ะ ไม่งั้นเขาจะไม่รอดจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ กำลังงามเหมือนกัน ก็เด็ดเอา อ่อนดีจังเลยจ้ะ ในกระถางนี้ จ้ะ กินกับลาบเป็ด งานมีพรุ่งนี้นะจ๊ะ กินกับลาบเป็ด โอ้ สุดยอด นี่จ้ะ ก็โชว์เพื่อนๆผลงานจ้ะ ผักแพรว ผักชีหอม ผักกุ้ยช่าย ต้นหอม เดี๋ยวไปลอกจ้ะ ผักคะน้าหยิก สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ ภูมิใจมาก เดี๋ยวจะกินให้อิ่มหนำสำราญเลยจ้ะ ผักปลอดสารพิษ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่มาช่วยส้มเก็บผักในสวนนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้ะสำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนขอโทษจ้ะสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า และขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า